ทิ้งแล้วนิ่งไว้ เห็นไหม นิ่งไว้นิ่งไว้เหนื่อยเมื่อยล้ามือแล้วก็เกี่ยวเหนื่อยเมื่อยล้ามือแล้วก็พัก เห็นปะเนี่ย แค่นั้นเอง โอเคปะ จบโหเลยไปอีก1 นาทีอีกแล้วซิงทรัช แล้วก็ มา เอา63 63เนี่ยมันหารด้วยเหนื่อยเพราะมันย่อขยายแล้วนี่นึกออกปะเวลาแตะเหนื่อยอย่าแช่เหนื่อยนึกออกปะแล้วมาเข้า63 63ก็คือดูดรอทนดื้อคายจังหวะทนมึนหัวคายไม่ต้องดื้อ5โอเคป่ะไป มันหมดเวลาซะก่อนไงก็ได้คำอธิบายไปแล้วกันไม่ได้เห็นวิธีการโอเคสวัสดีบ๊ายบาย